ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
แล้วเหงื่อออกทำไมเหงื่อออกทำไมอาจารย์
อันนี้มันเป็นกิจกรรมโยมไม่ฟังอ่ะ
เออฟังอาจารย์
อ๋อ
แม่
เหมือนล่องลอยเงินยี่สิบบาทอย่างที่ว่าเอามันก็ล่องลอยไปเลยเอาไป
อ่ะต่อไปต่อไป
อะไรอ่ะ
เดิน
ไปเลยเดินไปอีกสิเออ
เดิน มีคนที่จะ
อีของแจกเนี่ยโอ้โหวุ่นวายที่สุด
ทีหลังทีหลังอย่าไปแจกเยอะออนไลน์ลูกเดินเดิน
เดินลูก
พาใครพาลูกมาหลานมาดูหลานด้วย ดูลูกด้วย
แจกหมดนะครับเด็ก
เริ่มรู้ตัวเองว่าทำอะไรกันอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ไม่รู้
ไปไปไปเออ ใครที่รับข้าวจอชอเนี่ยกลับถึงบ้านกินได้เลยข้าวสุกแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว
พอ อันนี้สองคน อันนี้สองถุงนุ่นเจ็ดนับเด็กด้วย
โอเคไป
ไปไป เด็กก็หลับแล้ว
เฮ้ย
ช่วงช่วงนี้เรา
ไงดี
เราจะให้อรชรเอาจมูกดันพื้นแล้วเอาเท้าชี้ขึ้นฟ้าไหม
เดี๋ยวฝุ่นมันจะฟุ้งเต็มไปที
เอาเหรอ
มันได้โว้จ้าเอามาเลยพร้อมแล้วไปจ้า
อ่าไปต่อเลยครับ เดินนู่นเลยครับสุดเลยครับ
ยังไงไม่รู้
กลัว
ก็คือ
อ้าวท่านนายกมานะครับยินดีต้อนรับท่านนายกด้วยนะครับ เอาเก้าอี้เก้าอี้มาเพิ่มเร็วจะได้
อ่า
อ่ะท่านนายกแบนครับ เชิญแทนแทนแทนคุณอรชรนะเพราะว่าเขาจะเน่าแล้วครับ
เชิญนั่ง ขอให้ขอให้ก่อน
นี่ตรงนี้พอดีพอดีครับ โอเค เร็วแล้วเร็วแล้วทำเป็นปุ๊บมันจะเร็ว ใครได้รับแล้ว อยากได้อีกบาทนะครับ
อาสมัครรางวัลที่สองนะขอขอบคุณครับแม่ครับ
ผมแม่สงสารนะ
ไปเลยผมแข็งแรงสู้แม่หรือแม่บังคับให้สู้
ขอบคุณเจลาตีและเจ๊จุกนะครับ ขนมหมดเลย อะไรอะ
เอาเดินไปเดินไปเดินไปครับเดินไปรับตังค์รับตังค์ยัง
โยมจะไป แล้วกลัวอะไรอ่ะนะอาร์ตไม่น่ากลัวว่ะ